คลิปนี้จะเป็นคลิปสอนวิธีการใช้งานเครื่องตรวจเบาหวานรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Sinocare Safe Accu ทู แล้วก็การใช้งานนะคะไม่ยากเลยค่ะ ในกล่องจะมีกระเป๋าให้แบบนี้นะคะ ในกระเป๋าก็จะมีตัวเครื่องวัดน้ำตาล เข็มสำหรับเจาะเลือด ตัวเครื่องจะใช้ถ่าน สาม เอ สอง ก้อน มีแถมมาให้ในกล่อง วิธีการใช้งานก็เริ่มจากนำปากกามาใส่เข็ม โดยหมุนปากกาออกแบบนี้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะนำเข็มมาใส่เข้าไปตรงนี้ ใส่เข้าไปแล้วก็กดให้สุดนะคะ ต่อมาเราก็จะนำจุกหัวเข็มตรงนี้ออก ค่อยๆหมุนออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำหัวปากกาที่ถอดออกมา ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับเบอร์นะคะ ก็สามารถปรับเบอร์ระดับความลึก วันนี้เราก็จะเลือกใช้เป็นเบอร์สามกันค่ะ ต่อมาเราจะนำแผ่นตรวจมาเสียบที่ตัวเครื่อง เสียบจากด้านบนตรงตัวเครื่องแบบนี้ ให้ตัวเครื่องขึ้นเป็นหยดน้ำ ถือว่าใช้ได้ค่ะ มาถึงขั้นตอนการเจาะเลือด แต่ก่อนจะเจาะเลือดเราจะต้องดึงสปริงท้ายตรงนี้ก่อน ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเจาะเลือดนะคะ เราจะต้องทำการเช็ดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการเจาะเลือดกันได้เลยค่ะ แนะนำให้เช็ดเลือดแรกออกนะคะ แล้วใช้เลือดที่สองตรวจแทน เครื่องก็จะนับถอยหลังสิบวิ รอผลตรวจค่ะ ผลการวัดน้ำตาลก็จะออกมาเป็นการเสร็จสิ้น ค่าที่ได้ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะคะ